ทุกคนต่างมีความฝัน ส่วนความฝันของผมคือ นักบิน และในวันนี้ ความฝันของผม
วันนี้อากาศแจ่มใสท้องฟ้าเปิดโล่งเหมาะกับการขึ้นบินอย่างยิ่ง
ก็เป็นจริง ผมเชื่อมั่นในตัวเอง
สำรวจเส้นทางการบิน
ว่าผมทำได้
เปิดใช้งานการหลีกเลี่ยงสิ่งกีดขวางด้านหลัง
บินด้วยตัวเอง ทำง่ายๆ ด้วยตัวคนเดียว โดรนการเกษตร DJI คูโบต้า T20 Pro
Take off.
ทำงานไป เทรดหุ้นไปก็ยังได้ สะดวก สบาย ทำงานง่าย ได้เงินเร็ว โดรนการเกษตร DJI T20 Pro นำเข้าและจัดจำหน่ายโดยคูโบต้า คูโบต้าเพชรบูรณ์